วัสดีครับ กระแสไทยลีกวันนี้วันเสาร์ที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้มีไทยลีกหนึ่งทำการแข่งขัน สาม คู่นะครับ เอาไปดูกันที่คู่แรกครับ ไทยลีกหนึ่งเตะกันในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ เป็นหนองบัวพิชยะ ทีมอันดับ สิบสาม เปิดบ้านรับการมาเยือนของ บี จี ปทุม ทีมอันดับที่ ห้า นะครับ หนองบัวพิชยะอันดับ สี่ จากท้ายตาราง สิบเก้า นัดชนะ ห้า เสมอ ห้า แพ้ เก้า มี ยี่สิบ แต้มนะครับ ผลงานเนี่ยไม่ชนะใครมาแล้ว สาม เกมติดนะ ก็แบ่งเป็นเสมอ สอง แพ้ หนึ่ง นะครับในลีกเกมล่าสุดนี้บุกแพ้เมืองทองไป หนึ่งสอง แล้วก็เพิ่งตกรอบฟุตบอล เอฟ เอ ครับหลังบุกแพ้แบงคอกไป ศูนย์ประตูต่อสามนะครับ แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจของหนองบัวคือผลงานในบ้านเนี่ยใช้ได้เลยนะครับ ห้า เกมหลังชนะไปถึง สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ไปแค่เกมเดียว เกมนี้มีปัญหานะครับ แนวรับอย่างวรวุฒิสถาพรเนี่ยติดโทษแบน แต่ว่าที่เหลือยังอยู่กันครบนะครับ ผู้รักษาประตูเป็นกิติคุณแจ่มสุวรรณ แนวรับก็จะมีอย่างพวกวุฒิชัยมารมนะครับ ธีรพงษ์พระชมคริสเตียนลอนตินี่นะครับ ซิเมนลิงโบ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนแผงมิดฟิลด์จะเป็นคอราโดสารัตโพสีปกรณ์แสงแก้วนิน อดิศักดิ์แหวนหล่อนะครับ จูดีวาน ส่วนแนวรุกจะเป็นอาบูบาก้าอีซ่านะครับ ศูนย์หน้าชาวซูดาน น่าจะได้ลงเป็นหน้าเป้าในเกมนี้ ในขณะที่ทีมเยือน บี จี ปทุมครับ สิบเก้า นัดชนะ ห้า เสมอ ห้า แพ้ หก มี ยี่สิบเก้า แต้ม ในลีกเกมล่าสุดนี้ก็เหมือนจะเรียกความมั่นใจมาได้นะครับ เปิดบ้านอัดขอนแก่นยูไนเต็ดไป สี่ ประตูต่อหนึ่ง ก็ จริงๆแล้วเนี่ยมันเพิ่งเป็นชนะหลังจากก่อนหน้านั้นไม่ชนะมา สี่ เกมนะครับ แต่ว่าที่น่าสนใจของ บี จี เนี่ยตรงข้ามกับหนองบัวพิชยะ นั่นก็คือเกมเยือนของพวกเขาไม่ชนะใครมา หก เกมติดนะครับ เสมอ สี่ แพ้ สอง ถือว่าไม่ดีเลยนะครับ และเกมนี้จะไม่มีวาลิชชูทองนะครับ กองหลังที่ติดโทษแบน ก็คาดว่าเกมนี้ผู้รักษาประตูจะเป็นพิสารดอกไม้แก้วที่เหลือก็จะมีอย่างพวกสัญชัยนนทศิลา นิก้าโซโดคาเซ่นะครับ มีคริสติยองโกมิส กฤษดากาแมนสารัตอยู่เย็นนะครับ โกกุโตะโนสุดะนะครับ ชนาธิปสงกระสิน ลาเดียลซันตาน่า พาทริกกุสตาฟสัน แล้วก็อิกซานฟันดี้นะครับ การพบกันของคู่นี้ ห้า เกมหลังสถิติเหลือเชื่อมากครับ หนองบัวพิชยะชนะไป สาม แล้วก็เสมอไป สอง เกม ไม่เคยแพ้ บี จี เลยนะครับ ในการเจอกันมาใน ห้า ครั้งหลัง เกมล่าสุดในบ้าน บี จี ก็คือเสมอกันไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง เพราะฉะนั้นดูแล้วมันเป็นบอลค่อนข้างที่จะแปลกแล้วก็แพ้ทางนะวันนี้น่าเสียวให้ บี จี ปทุมทีมเยือนบุกไปบังคับชนะ หนึ่ง ประตูขึ้นไป คือเสมอไม่ได้นะครับสำหรับ บี จี ในเกมนี้ หนึ่ง ประตูนี่อาจจะเฮไม่เต็มด้วยซ้ำสำหรับ บี จี ผมมองว่า สถิติมันไม่เคยหลอกใครนะครับ แล้วก็หนองบัวมันเป๋มาหลายนัดเกมนี้เล่นในบ้านคงเน้นสุดๆนะ บี จี อ่ะนัดที่แล้วเล่นในบ้านชนะขอนแก่น สี่หนึ่ง ก็จริงแต่ว่า ขอนแก่นเนี่ยไปพลาดจุดโทษในช่วงแรกนะครับทำให้แพ้ บี จี ไป เพราะฉะนั้นเกมนี้ผมว่าสูสีและมีสิทธิ์ออกเสมอค่อนข้างสูงผมชอบเจ้าถิ่นพญาไก่ชนหนองบัวพิชยะครับ คู่ถัดมา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเช่นเดียวกัน ราชบุรีทีมอันดับหกเปิดบ้านเจอกับลำพูนวอริเออร์ทีมอันดับที่สิบเอ็ดนะครับ ราชบุรีสิบเก้านัดชนะแปดเสมอห้าแพ้หกช่วงหลังเนี่ยผลงานดีมากๆนะครับสี่นัดหลังพวกเขาชนะสามเสมอหนึ่งนะครับล่าสุดก็บุกเสมอการท่าเรือไปสามต่อสามในบ้านเนี่ยไม่แพ้ใครมาสี่เกมติดแล้วนะครับแบ่งเป็นชนะสามแล้วก็เสมอไปหนึ่งเกมเกมนี้สภาพทีมสมบูรณ์นะครับผู้รักษาประตูก็จะเป็นกำพลปฐมอัคกุลที่เหลือก็มีเจสซี่เคอร์แลนนะครับโจนาธานเข็มดีมูตอมโบ้ครับเกียรติศักดิ์เจียมอุดมตาหน้าธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรกฤษณนนท์ศรีสุวรรณจักรพันธ์แก้วพรม ทัศยะธนกะนะครับแล้วก็เอ็นจีว่า เดี๋ยวมาดูทีมเยือนกันบ้างครับลำพูนวอริเออร์สิบเก้านัดชนะห้าเสมอหกแพ้แปดมียี่สิบเอ็ดแต้มผลงานช่วงหลังไม่ดีเลยนะครับล่าสุดก็ตกรอบช้าง เอฟ เอ คัพไปแล้วเรียบร้อยนะครับห้าเกมหลังพวกเขาชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามนะครับเกมล่าสุดคือเปิดบ้านแพ้แบงคอกไป ศูนย์หนึ่ง ส่วนเกมเยือนห้านัดหลังเนี่ยชนะแค่เกมเดียวครับเสมอไปสองแล้วก็แพ้ไปสองเกมเกมนี้ยังคงมีปัญหาอยู่เพราะแนวรับตัวเก่งอย่างวิกเตอร์คาโดโซยังติดโทษแบนนะครับผู้รักษาประตูเกมนี้จะเป็นกรพัฒน์นารีจันทร์ที่เหลือมีสุริยาสิงห์มุ้ยทศพลลาเทศกิเกลีนาเลสวิทวิน คอวุฒิวัฒน์นะครับเคโคเน่นเนเกอร์บ้า ธีรวุฒิชูโลกนะครับโมฮัมเหม็ดออสมันอนันต์ยอดสังวานแล้วก็เจฟเฟอร์สัน การพบกันของคู่นี้ห้าเกมหลังเป็นราชบุรีที่ชนะไปสองเสมอสองแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมล่าสุดก็ในบ้านลำพูนลำพูนเฉือนชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ คู่นี้ หน้าเสือให้เจ้าถิ่นราชันมังกรครับราชบุรีบังคับชนะเสมอไม่ได้นะครับเกมนี้สำหรับราชบุรี ผมมองดูว่ามันจะดูง่ายไหมว่าง่ายไม่ง่ายเนี่ยคือลำพูนเองเนี่ยแม้ว่าผลงานช่วงหลังจะไม่ดีแต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าเล่นไม่ดีนะครับแต่พวกเขาจบสกอร์ไม่ได้เกมนี้ออกไปเยือนราชบุรีผมดูแล้วก็เหนื่อยนะ เบียดกันไปเบียดกันมาผมว่าราชบุรีเฉือนบิวน่าจะเบียดเอาชนะไปได้ในท้ายที่สุดผมชอบเจ้าถิ่นราชบุรี เอฟ ซี นะครับ คู่ถัดมาเป็น สิบเก้านาฬิกาที่อบจระยองครับระยอง เอฟ ซี ทีมอันดับที่สิบสองเปิดบ้านเจอกับอุทัยธานีทีมอันดับที่สิบ ระยอง เอฟ ซี สิบเก้านัดชนะห้าเสมอหกแพ้แปดมียี่สิบเอ็ดแต้มห้าเกมหลังชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งนะครับเกมล่าสุดนี้ต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆบุกเสมอนครราชสีมา สามสาม ทั้งที่โดนนำไปก่อนถึงสามประตู เกมในบ้านผลงานเยี่ยมนะครับไม่แพ้ใครมาหกเกมติดชนะสามเสมอสามแต่เกมนี้มีปัญหาครับอัลกิดาโนแนวรับชาวฟิลิปปินส์มาติดโทษแบนอีกแล้วนะโดนใบแดงใบเหลืองบ่อยมากนะครับอัลกินาโดแต่เกมนี้ก็ตัวอื่นยังพอทดแทนได้นะครับผู้รักษาประตูเป็นกรกฎพิพัฒน์นันดาที่เหลือก็มีพุทธินันท์วรรณศรีนะครับเฉลิมพงษ์เกิดแก้วคาตาโนะเจษฎาบาทชาลีนะครับกนพงศ์คีรีแรง จีออนแฮมินนะครับมีบรูโน่คาตานเฮเด้นะครับเรียวมะอิโตะแล้วก็สเตนิโอจูเนียร์ ในขณะที่ทีมเยือนครับอุทัยธานีสิบแปดนัดชนะหกเสมอสี่แพ้แปดมียี่สิบสองแต้มล่าสุดก็เปิดบ้านอัดสุโขทัยไปสามต่อศูนย์หลังก่อนหน้านี้ไม่ชนะใครมาถึงห้าเกมติดนะครับก็ปลดล็อกได้ ผลงานเกมเยือนของพวกเขาไม่ดีนะแพ้รวดมาสี่เกมติดแถมเกมนี้จะไม่มีเทอร์รี่อันโทนิสนะครับมิดฟิลด์ตัวเก่งที่ติดโทษแบนด้วยก็น่าจะยั่วไปพอสมควรนะครับผู้รักษาประตูในเกมนี้จะเป็นบุญเกียรติวงศาแจ่มนะครับที่เหลือก็มีจูริโอเซซ่าทิตาธรอักษรศรีวัฒนาพลายนุ่มเจมส์เบรดฟอร์ดเบนเดวิสไวเดอร์เชอร์นะครับดาเบลเล่อองทูเตียโกอาเวสแล้วก็ริคาโดซานโตสศูนย์หน้าชาวบราซิลที่เกมที่แล้วซัดไปคนเดียวสองประตู การพบกันสามครั้งหลังระยองชนะหนึ่งแพ้สองนะครับล่าสุดก็ในบ้านอุทัยธานีเป็นอุทัยธานีที่เปิดบ้านชนะไปสามประตูต่อหนึ่ง คู่นี้เนี่ยน่าเสือให้เจ้าถิ่นครับระยอง เอฟ ซี เป็นต่อเล็กน้อยเสมอเนี่ยอาจจะเจ็บนิดหนึ่งนะคู่นี้ผมว่ามันเบียดคู่ขี้สูสีเชียร์เจ้าถิ่นอย่างระยอง เอฟ ซี ที่ผลงานดีในบ้านดีกว่าผมว่าอย่างแย่ก็แค่เสมอและคู่นี้เนี่ยตามสถิติหรือว่ากระแสล่าสุดเนี่ยมันมองว่ายิงกันแน่ๆสองประตูมีแน่ๆผมว่าน่าจะมีถึง สามถึงสี่ ได้เลยนะระยอง เอฟ ซี กับอุทัยธานีนะครับ อันนี้คือการวิเคราะห์ฟุตบอลในวันนี้ สรุปก็คือไทยลีกหนึ่งวันนี้เชียร์ไปที่หนองบัวพิชยะเจ้าถิ่นนะผมมองว่า เสมอก็เฮแล้วหรือว่าแพ้เต็มที่หนึ่งประตูเนี่ยก็เจ็บแค่นิดเดียวนะผมว่าเปอร์เซ็นต์หน้าเสมอมีสูงมากๆสำหรับหนองบัวนะครับส่วนคู่ถัดมาเชียร์ไปที่ราชันมังกรราชบุรีเชื่อว่าจะเบียดเอาชนะลำพูนได้แค่บังคับชนะเท่านั้นนะครับส่วนคู่ถัดมาคู่ที่สามก็เชียร์ไปที่ ม้านิลมังกรระยอง เอฟ ซี และการเล่นในบ้านถือว่าโดดเด่นนะครับเต็มที่อย่างแย่ก็แค่เสมอนะ อ่ะนี่ก็คือทั้งหมดของวันนี้นะครับท่านไหนที่ยังไม่ได้เป็นเพื่อนกันหรือว่าต้องการแนวทางเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาเป็นเพื่อนกันได้นะครับที่ไลน์กลุ่มของเราก็แอดไทยสามสามเป็นภาษาอังกฤษนะครับมีแอดนำหน้าแอดไทยสามสามเป็นภาษาอังกฤษครับ